สวัสดีค่ะชาว Bliss วันนี้มาถึง ไพ่ของชาววันอังคารกัน หรือชาวธาตุลมนะคะ มาดูว่าชาวธาตุลมจะเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวธาตุลมก็คือ พระอรุณราหูหรือพระราหูนั่นเอง พระอสุรินราหูนะคะ หรือพระราหู คือท่านกำลังจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ลองมาดูกัน อันนี้ท่านบอกว่าที่บ้านของคุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันบ้านของคุณ ดีมาก อยู่แล้วมีความสุข ดีมากนะ คุณพยายาม เคารพ เขาเรียกอะไร บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณให้ดีๆเนาะ ท่านปกป้องคุ้มครองคุณดี และบ้านคุณจะดีมีความสุขเนาะ แต่ว่าท่านกำลังบอกว่าตอนเนี้ย คุณจะต้องพึ่งพาตัวเอง ลงมือทำ ลงมือปฏิบัติในสิ่งที่คุณหวัง คืออย่าแบบ ต้องลงมือทำอะ คนเราอะมันถึงจะได้เนาะ อย่ารอปาฏิหาริย์ อย่ารอแต่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว ต้องลงมือทำด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงาน ความสุข ต่างๆ เราต้องหาด้วยตัวเราเอง ถ้าเราทำแล้วในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นเนี่ย ท่านก็จะช่วย แต่ว่าท่านจะช่วยเราได้เท่ากับที่ แรงกรรมของเราหรือแรงบุญของเราที่เรามีด้วยนะคะ ท่านจะช่วยเราได้ไม่ได้มากไปกว่านั้นเนาะ หรือใครที่แต่งงานแล้วเนี่ย เรากำลังจะบอกว่าบางคนที่ยังไม่แต่งงานเนี่ย คุณต้องลงมือทำด้วยตัวเองใช่ไหม แต่บางคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย คุณจะลงมือทำไปกับคู่ครองของคุณจะดี คือทำไปด้วยกัน เหมือนเป็นคู่ทุกข์คู่ยาก ช่วยเหลือกันทำมาหากิน ดีนะคะ เมื่อคุณตั้งใจอดทน ทำอย่างจริงจังที่พี่บอกไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพ จะคอยช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จ จะหนุนดวงอะเนาะ ครอบครัวจะมีความสุขอุดมสมบูรณ์มากขึ้น นะคะ ก็อยากให้ตั้งใจทำดีแหละเนาะ แต่หากทำสิ่งไม่ดีอ่ะ มันก็จะได้รับผลกรรมเรารู้กันอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้พี่อยากเน้นให้ทุกคนกลับมาทำดี คิดดี พูดดี คุณจะได้ในสิ่งที่แต่ดีๆอ่ะ และเป็นไปได้เนี่ย อยากให้คุณทำบุญทำทาน ช่วยเหลือคน สถานสงเคราะห์เด็กยากจนต่างๆ เนาะ อันเนี้ยยิ่งคุณทำบุญ คุณจะได้รับสิ่งตอบแทนมากขึ้น ตรงนี้ไพ่เตือนแค่ว่า ไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณให้ดีๆดูแลเนาะแล้วก็ขอพรท่าน แล้วก็ลงมือทำลงมือปฏิบัติคิด เรื่องการเงินการทองด้วยตัวเองแต่ถ้าคุณมีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยทำมาหากินกับคู่ครองของคุณจะดีมากนะคะแล้วก็ไปทำบุญทำทานซะ ทีนี้ มีเรื่องสุขภาพอยากจะเตือนก็คือว่าคุณอาจจะเป็นแบบว่า ตอนนี้ภูมิคุ้มกันต่ำเป็นไข้หวัดอะไรได้ง่ายนะ พยายามรักษาตัวเองนะคะแล้วก็อย่าทานเยอะเกินไปเพราะจะอ้วน เป็นความดันไขมันเบาหวานนะอย่ากินเยอะมากตอนนี้ ดูแลสุขภาพแล้วก็พักผ่อนให้เยอะๆนะคะ หรือบางคนเนี่ยจะเป็นแบบเกี่ยวกับโรคตับไตได้นะระวังด้วยโรคประจำตัวจะกลับมา มากขึ้นเพราะว่าภูมิคุ้มกันมันเหมือนลดลง ดังนั้นเนี่ยกินอะไรก็เลือกกินนิดนึงอย่ากินให้มันแบบว่า เยอะอย่ากินให้มันเป็น เขาเรียกกินเกินกินเพื่อให้พออยู่แล้วก็กินเพื่อรักษาสุขภาพกินของดีๆอะเนาะอันนี้เตือนนะคะ ส่วนไพ่นางฟ้ากำลังจะบอกคุณว่า คุณกำลังจะได้รับพรนั้นนี่ไง ตั้งใจทำความดีนะคุณจะได้รับพร เนี่ยการออกเดินทางลงมือปฏิบัติเพื่อความสำเร็จในอนาคต ไพ่ดอกไม้คือไพ่ ดอกพีโอนี่เนี่ยเป็นดอกแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจง move ลงมือและก้าวเดินจ้ะนะลงมือและทำปฏิบัติซะ ไพ่ศาสนาบอกว่าเนี่ยให้คุณสวดมนต์ การสวดมนต์เนี่ยจะต้องศรัทธาตั้งใจด้วยนะมีสติสมาธิ พิจารณาเนื้อหาในการสวดด้วยคุณถึงจะได้บุญกุศลนะจ๊ะ ส่วน เรื่องนิวรณ์เนี่ยก็อยากให้ตัดพวก ความสวยงามรสอร่อยเสียงเพราะกลิ่นหอมก็คือความหลงในสิ่งต่างๆพวกเนี้ย จงปล่อยมันไป ไม่ใช่ไปยึดติดแต่อะไรสวยงามของต้องอร่อยนะของไม่อร่อยกินไม่ได้นี่ไงพอกินของอร่อยอ่ะของอร่อยมันอาจจะไม่มีประโยชน์ที่บอกเตือนสุขภาพมันอาจจะทำให้คุณอ้วน เนาะอย่าไปยึดติดดังนั้นกินอะไรให้มันเป็นสุขภาพหวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะ อันนี้เตือนแล้วเนาะส่วนไพ่องค์พ่อกำลังบอกว่า เนี่ย ฮาร์โมนีหมายถึงครอบครัวของคุณน่ะจงสามัคคีกันมีความสุขความสงบในครอบครัวและสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นจ้า ขอให้ชาววันอังคารหรือชาวธาตุลมมีแต่ความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะฝากติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ